สวัสดีค่ะ ชื่อคุณอะไรคะ
สวัสดีครับผมชื่อไชยยา รสเย็นนะครับ
ค่ะ คุณไชยยาชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
ชื่อไชยยาครับผม
ค่ะ คุณไชยยาตอนนี้เรียนอยู่คอร์ส N อะไรคะ
เรียนอยู่คอร์ส เอ็น สาม ครับ
ค่ะ อ่า คุณไชยยาตอนนี้ทำงานหรือว่าเรียนอยู่คะ
เพิ่งได้งานทำครับ
ค่ะ ค่ะ อ่า คุณไชยยาได้มาเรียนกับอาจารย์แบงค์แล้ว รู้สึกประทับใจอะไรตรงไหนบ้างคะ
ครับก็รู้สึกประทับใจมากครับก็คือแต่ก่อนก็ไม่ค่อยเข้าใจภาษาญี่ปุ่นเท่าไหร่แต่พอมาเรียนกับอาจารย์แล้วรู้สึกว่าอาจารย์สอนให้เข้าใจภาษาญี่ปุ่นมากขึ้นในเรื่องการแปลการออกเสียงและการใช้ชีวิตในญี่ปุ่นก็หลายๆอย่างทางวัฒนธรรมอะไรอาจารย์ก็สอนให้ได้ความรู้ใหม่ๆเยอะมากเลยครับ แล้วก็อาจารย์เป็นคนแรกที่สอนผมแล้วไม่ง่วงครับปกติถ้าผมไปเรียนที่ไหนผมก็จะง่วงตลอดแต่พอมาเรียนกับอาจารย์ก็รู้สึกว่าอาจารย์สอนดีทำให้กระปรี้กระเป๋าตั้งใจเรียนครับ
ค่ะ แล้วก็เวลาเรียนในห้องเรียนนี่บรรยากาศเป็นยังไงบ้างคะ
ครับบรรยากาศก็ดีครับห้องเรียนก็ทันสมัยครับทั้งทั้งสื่อการเรียนการสอนทุกอย่างก็โอเคครับ
ค่ะ คุณไชยยาเรียนกับอาจารย์ตลอดเวลาห้าชั่วโมงเต็ม รู้สึกเอ่อเครียดอะไรบ้างไหมคะ
ไม่รู้สึกเครียดเลยครับก็คือยิ่งอยากมาเรียนบ่อยๆครับแต่พอดีก็มันเป็นคอร์สติวสอบวัดระดับครับก็คือมาเรียนทุกวันไม่ได้เหมือนโรงเรียนทั่วไปครับก็ดีใจครับที่ได้มาเรียนครับ
ค่ะ คุณไชยยามีอะไรจะฝากบอกถึงอาจารย์แบงค์บ้างคะ
ก็ขอบคุณอาจารย์แบงค์มากๆครับที่เสียสละเวลาสอนพิเศษให้ครับก็คือปกติก็มันก็จะมีชั่วโมงสอนพิเศษแต่อาจารย์ก็เสียสละเวลาตั้งเยอะครับสอนให้ก็ขอขอบคุณมากๆครับขอขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ